ทองอยู่ไหนเนี่ยทองทองของฉัน ทองเจ้าทองอยู่ไหน เจ้าทองอยู่ไหนผิดเพลงเว้ย ทองวันนี้จะมารับทอง สวัสดีค่ะ คือพอดีว่าไม่ได้อะไรนะคะ แต่วันนี้คือได้มีข่าวมาค่ะว่าทาง Colly Collagen เนี่ยเขา อ่ะงงสิ Colly Collagen เนี่ยค่ะที่เป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ กินแล้วขาวสวยใสจริง เห็นผลเร็วขนาดพี่โดมกับพี่เนยโชติกาเนี่ยยังกล้าการันตีเลยนะตัวเธอ แล้วแบบว่าวันนี้เขามีงานค่ะก็คือ งานแจกทอง เก้าสิบ วัน เก้าสิบ แท่งอะแล้วแบบเนี้ยแอนนี่จะพลาดได้ไงจริงป้าแก งั้นเราไปรับทองกันเลยดีกว่าค่ะ เอ่อโทษนะคะ
ครับ
เอ่อเขาแจกทองกันตรงไหนอะคะ
เนี่ยครับงานจะเริ่มนะครับข้างหลังเนี่ย
อืมอ้าวแล้วพี่มายืนเกะกะอะไรตรงนี้อะคะทีมงานจะทำงานแล้วพี่มายืนอย่างเงี้ยเขาก็ทำกันไม่ได้
ครับงานเขาจะเริ่มแล้วครับ อ๋อโอเคได้เดี๋ยวรีบไป
อุ้ย แสดงว่าพี่คือ ทั้งหล่อขาวใสดูดีทุกส่วนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะ
แล้วน้องไม่รีบไปทำงานนะ
ค่ะทำงาน แจกโชคทอง เก้าสิบ วัน เก้าสิบ แท่งจาก Colly Collagen ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะเราเปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม จนปิดรับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้เองค่ะ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการจับรางวัลทองคำ เก้าสิบ แท่งนะคะ เราขออธิบายรายละเอียดขั้นตอนการร่วมสนุกกันก่อนนะคะ ว่ามันเนี่ยยากง่ายเพียงไหนนะคะ และที่สำคัญค่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนค่ะเพียงแค่ขูดรหัสบนกล่อง Colly Collagen แล้วพิมพ์ ซี พี แล้วตามด้วยรหัสบนกล่อง Colly Collagen แล้วส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เพียงเท่านี้ทุกท่านก็สามารถรุนรับทองกันได้ง่ายๆแล้วนะคะ ซึ่งทุกๆหมายเลขเนี่ยก็ได้มาอยู่ในตู้นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงการจับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ขอแนะนำสักขีพยานจากสื่อมวลชนแขนงต่างๆ โดยเริ่มจากท่านแรกค่ะ คุณวันเพ็ญเกลี้ยงเก่า ผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาหนังสือพิมพ์สยามบันเทิงค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณบังออนพรหมสวัสดิ์ ผู้อำนวยการบริษัทสยามสปอร์ตมีเดียแมเนจเมนต์จำกัดค่ะ ดีเจบอย ชาคินชุมมิ่ง จากคลื่นวิทยุเวอร์จินฮิต เก้าสิบห้าจุดห้า ค่ะ คุณฉัตรชนิดมีคุณเอี่ยม หัวหน้าที่ปรึกษาทางด้านสื่อ คลื่นวิทยุคูลฟาเรนไฮต์ เก้าสิบสาม และท่านสุดท้ายค่ะ คุณวีชุดาแต้มสมบูรณ์ ตัวแทนจากนิตยสาร Cosmopolitan ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยกันแล้วค่ะ กับการแจกโชคทอง โดยวันนี้ค่ะทางเราได้รับเกียรติจากคุณพีรพัฒน์ ริขิตรัตน์เจริญ กรรมการบริหารบริษัทพัฒน์พัฒน์จำกัด และคุณโชติกาวินัยปกรณ์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด และการจับรางวัลในครั้งนี้คะเราจะเริ่มจากรางวัลใหญ่ก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่ง บาททั้งหมดเนี่ย สิบสาม รางวัลค่ะ โดยคุณพีรพัฒน์ริขิตรัตน์เจริญ กรรมการบริหารบริษัทพัดพัดจำกัด ให้เกียรติเป็นผู้จับรางวัลค่ะ และคุณโชติกาวินัยปกรณ์ ผู้จัดการฝ่ายการตลาด โดยทุกๆท่านสามารถติดตามรายชื่อผู้โชคดีทั้ง เก้าสิบ ท่านได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอลลี่คอลลาเจน และทางหนังสือพิมพ์สยามดาราและสยามบันเทิง ฉบับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ อ่า
อ่ะ
เอ่อพี่วีคะ
ว่าไงน้อง
แล้วทองแอนนะคะ
อ้าว แล้วแอนนี่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ที่อยู่บนกล่องของ Colly Collagen มาร่วมสนุกกับพี่ด้วยหรือเปล่า
เปล่าอะค่ะ
เอ้า จะได้ได้ยังไงล่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรแอนนี่คราวนี้พลาดไม่เป็นไร เพราะกิจกรรมดีๆของ Colly Collagen เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยนะ ทั้งทองทั้งของรางวัลที่แจกที่เป็นของ Colly Collagen เองเนี่ยมีเยอะมากเลยยังไงฝากแอนนี่กับเพื่อนๆเนี่ยที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ยยังไงก็ขอให้ร่วมสนุกกับ Colly Collagen กันเยอะๆนะครับ
ได้ค่ะ <laughs> ที่เขาบอกกันว่าผู้บริหารของ Colly Collagen เนี่ย ทั้งหล่อ ใจดีขาว ตี๋ perfect ทุกอย่างบ้านรวย โอเคทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะค่ะ มันคือความจริงค่ะทุกคน เออคราวหน้าเดี๋ยวจะไม่พลาดแน่ค่ะ
โอเค
Fighting ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากทราบว่าตนเองเนี่ยเป็นรายชื่อผู้โชคดีอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอลลี่คอลลาเจน และหนังสือพิมพ์สยามบันเทิง และหนังสือพิมพ์สยามดาราฉบับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะแอนนี่ก็อยากเป็นผู้โชคดีบ้างนะคะ แล้วก็ไปเจอคอลลี่มาสองซองวางอยู่บนโต๊ะตัวเธอ <laughs> ไปเผลอหยิบมา เผลอก็ไม่ได้เผลอ ขอก็ไม่ได้ขอไม่เป็นไรค่ะ คนไทยใจดี <laughs> อุ๊ยเพิ่งจะกินไปหมดไปเมื่อคืนยังไม่ได้
กิจกรรมดีๆของ Colly Collagen ยังมีกันอย่างต่อเนื่อง โปรดติดตามกันได้นะครับ